เดี๋ยวนะเพื่อน มานี่มานี่มาดิมาดิ
โอ้ย
อุ้ย
Evasive maneuver.
ไอ้เหี้ย
You don't have my permission to die yet.
มันมีบาเลต้า
อ๋ออยู่นู่นไง
Armor powder. It's good stuff.
ไอ้เชี่ยกูโดนอะไรอ่ะ ทีเดียวตายเลย
อ้าวเพื่อนหายตัวนะ
That's you.
I will rescue them. Stay.
หนี
หนีดิรอยเหี้ยอะไร
หนีดิเหี้ย
เอาไงเพื่อน
เอาไงอ่ะ
สู้ดิเพื่อน
เอาไงเอากันอ่ะ
ไม่สู้เรา ไม่สู้เราก็ไม่ได้ของอ่ะเพื่อนเอาอะไรอ่ะ
เย็ดเคพูดอย่างนี้เหรอ
เราต้องสู้
พูดอย่างเงี้ยศพที่แล้วไม่รอดนะ เรา
Lend me grappling hook, would you?
ไม่ อันนี้จริงเพื่อนกูจริงจังกูซีเรียส
ตอนเรากลายเป็นศพที่แล้วเราก็พูดอย่างนี้
กูซีเรียสอันเนี้ยไอ้เหี้ยถ้าหากไม่มีของเราก็สู้ไม่ได้เหมือนเดิม
ตะกิดมันปุ๊บของทอง
Enemies over there.
ไม่มันไม่มีหรอกไอ้เหี้ยเคยเจอไอ้สัตว์เราเจอแต่ของทองได้ไงไอ้เหี้ยคนเลยไอ้สัตว์
เราก็เจอกันอย่างนั้นอยู่แล้วนี่เพื่อนทำเป็นลืมไปได้
พี่แม่ง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Keep them coming.
เพื่อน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 มีตี้
Pay for your crime.
ให้กูด้วย
Fear not. Your death does not happen here.
โอ้ย
เจอกันเพื่อน
เออมาช่วยกูหน่อยเพื่อน Help me
โอ้โห
มันสู้อยู่ มันสู้อยู่โอเคมันออกมาละอย่าเลย
I'm under attack.
มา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  มาเพื่อนเพื่อนช่วยกู
I shall not stand idly by.
เฮ้ยมาหาเฮ้ยเชี่ยเพื่อนเก็บได้
สวย มึงแก้มึงสู้ไปเพื่อน
สู้ไป นิ้วกู
I will rescue
จ้าดาดาดังปังปังไปเพื่อน
แล้ว
Thank you.
แล้ว
รอเหี้ยอะไรล่ะ
Many things
หนีดิเวน
อุ้ยเชี่ยตกใจยึดแม่
That feels much better.
ไป
ไปเพื่อนเรา search ดีกว่า
I won't forget this kindness.
เดี๋ยวเลิกเซิร์ชเลย
ไปเหี้ยเชื่อใจ
กูเข้าใจมึงเมื่อกี้มึงเป็นศพไม่เห็นเหรอ
เรา ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่นับไอ้สัตว์กูโดนลุมไอ้เหี้ย
บ้านก็ดีเพื่อน มึงกูกำลังไป
โอ้โห
Don't give
เหี้ยเป็นศพ แล้ว
I'll save you.
เพื่อน เยี่ยมี
เดี๋ยวกูไปเองมะ
ไอ้เหี้ยกู เล่นตัวคุรุมิแล้วแบบไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่ากูตายง่ายจังวะ
ไม่วิ่งมาวิ่งมาหากูวิ่งมาหากู
The power of
เอาอะไรไอ้เหี้ยกูโอ้ยไหว
I will rescue them.
เอ
Stay alert.
I shall not stand idly by.
้ย
อย่าห้าว
Go power first.
My future is protected.
อย่าสู้เลยตานี้ แล้วแม่ง
That noise blessing is something we need.
กูไม่รู้
ไปเพื่อนเราจะได้เอาตัวรอดแล้วกันไปเนี่ยเฮ้ยมีคนข้างหน้า
กูดีอย่างเดียว
มีพุ่มไม้ไหม
นี่ไงข้างหน้า
มันมีเจทอง มันมีเจทอง
รอดูเพื่อนรอตายช้าๆน้องไม้
แต่เราไม่รีบหรอก
เราไม่รีบเราไม่รีบ <coughs> มึงมี
โอ้โหโอ้โหม้าตัวนี้น่าแรงมากเลยเพื่อน
กี่แรงม้าวะเพื่อน
ยังไม่รู้เลย
ไม่รอดวะเฮ้ยรอน่าจะวิญญาณอยู่ในแอร์ดอก
คนพ่อคนแม่มึงไอ้สัตว์ไอ้เจทองไอ้เหี้ย กูท้อไอ้เหี้ย
มันไป
ไม่เล่นอะไรไอ้สัตว์ กูเหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยไอ้กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย มันไปยังมันไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
มันกำลัง
เออชุบ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันไปไหมมันไปไอ้เหี้ย
ขึ้นมาไอ้เหี้ย ระวังนะมีเจทองไอ้เนี่ย
จะทิ้งเพื่อนไม่ได้ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายกู ไอ้ดิว วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว เฮ้ยไปแล้ว
I'm ready to show my mastery of Yin Yang yet again.
กี่แรงว่ะเอาต่อ โอ้โห
กูรอด
ก่อม่วงก่อม่วงไหมก่อม่วง
กูเมนตีอะไรอันติพร้อมอะไร
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงโลปะเนี่ยไอ้สัตว์มึงโลปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันทางฮิวยาว
เอาไหม ไปไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยกระบองทอง
เฮ้ยโอ้โหแต่โอ้โหไอ้เหี้ยอาวุธเงาคู่ดาบคู่
เก็บอะ ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยเก็บหมดอะ ไปเหี้ยออกไปข้างใน
เฮ้ยเพื่อนเลือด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 
เลือดก่อนเลือดก่อน
เลือด
อืม
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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 
ตู้อยู่ตู้อยู่ตู้อยู่ ตู้อยู่ตู้อยู่ตู้อยู่
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เดี๋ยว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  เฮ้ยอย่านะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว กู กูหิวอยู่กูหิวครับตรงกูตรง โอ้
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดิ้นเลยยัด
My future is protected.
แอมเดด
อ้าไอ้เหี้ยอะไรไปสู้วะ
ไปไป
ทำอาหารแป๊บ ดอกมาเป็นยาแล้วว่ะ ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
ฮะอะไรวะ
ไม่มีอะไร กูเหงา
หาเมียดิมึง
เอ้าเฮ้ย
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย
I am repairing my armor.
ไส้แตก
อุ้ยเชี่ยยึดแม่ โวยไอ้เหี้ย
เฮ้